ดีครับ ก็ วันนี้นะครับก็มาเฝ้าลูกชาย นอนโรงพยาบาลนะครับก็ สำหรับคอนเทนต์นะครับหัดวิ่งกับบังนี่ครับก็ ก็เลื่อนไปสักวันสองวันนะครับ สำหรับแฟนๆที่ติดตามก็ คงต้องอดทนรอหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ช่อง ช่อง YouTube มันดังระเบิดนะครับก็คิวมันยาว ใครที่อยากจะดูก็ต้อง อดทนหน่อยนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้วันนี้ไม่ได้วิ่งนะครับก็รู้สึกว่า เหมือนขาดอะไรบางอย่างไปนะครับ ก็อยากจะวิ่งนะครับถึงแม้จะวิ่งแค่ได้แค่เดือนเดียวก็ตาม แต่ไม่เป็นไรครับก็เราดูแล ครอบครัวก่อน <laughs> ตัวลูกชายผมก็อนาคตก็ อยากเขาอยากเป็นอะไรก็ช่างเขาเถอะครับ แต่ผมก็อยากให้เขาแบบเป็นครูสอนอัลกุรอานนะครับ <laughs> แต่ก็แล้วแต่ชีวิตเขาวิญญาณเขานะครับ <laughs> สำหรับการวิ่งนะครับผมกำลังคิดว่า เดือนธันวาเนี่ยผมจะลงแข่งวิ่งดีไหมสิบกิโล จริงๆแล้วมันยังไม่พร้อมทีนะครับแต่ว่า บางทีทฤษฎีก็วางไว้ตรงนั้นแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ลองดู ไม่รู้ว่ามันค่าสมัครเท่าไหร่นะครับเราไปวิ่งดู ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน ลองพิสูจน์ตัวเองดูมีเวลาอีกเดือนนึงครับที่จะซ้อม ก็จาก อี พี ที่ตั้งว่าจะวิ่งสักวันละ สามสิบวันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นหกสิบวันนะครับ เพื่อจะได้ลงแข่งสักครั้งหนึ่ง โอเคครับก็ ลูกชายก็เป็นแค่เป็นแค่หวัดนะครับแค่หวัด ไข้หวัดหรือไม่ก็ไข้หวัดใหญ่ประมาณนี้ ก็ <coughs> ส่วนผมก็เริ่มเริ่มจะหายแล้วนะครับ ก็โอเคครับ แว่นนี้ไม่ใช่แว่นกันแดดนะครับมันเป็นแว่นธรรมดาแต่ว่ามัน แว่น แว่นที่มันมันจะมืดเองนะครับ <laughs> โอเคครับก็เบตง ในวันนี้นะครับก็อากาศสดสดชื่น เยี่ยม อากาศดี ไปวิ่งที่ไหนก็สู้วิ่งที่เบตงไม่ได้นะเบตงนี่วิ่งตอนเช้าๆนี่ อากาศดีมาก เคยไปวิ่งที่ศูนย์เยาวชนยะลาครับก็ อากาศก็ไม่ดีเท่าเบตงนะครับ เบตงเสียงเดียวของแพงไปหน่อยถ้าเทียบกับยะลานะครับแต่ว่าถ้าเรื่องของอากาศเนี่ยก็อันดับต้นๆของประเทศเลย การันตีได้เลยครับจากคนในพื้นที่ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกัน อี พี หน้า ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว โอเคโอเค เดี๋ยวก็หาย สวัสดีครับ วันนี้ เราจะไป ฟิตเนสกันนะครับตอนนี้เป็นตอนเย็น ก็ ฝนตก แต่ว่าใจเราไม่ตกนะครับ เราต้องการออกกำลังกายนะครับ ไปเลยครับ เรา ตก แน่นอนเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอด โอ้ วันนี้เราจะมาฟิตเนสกันนะครับ ก็เหมือนเดิม ฝนทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> โอ้ ฝนทำอะไรเราไม่ได้จริงๆ ดูบรรยากาศก่อนนะ โอ้โห แน่นอนเลย
อะไรอ่ะวันนี้
วันนี้จะสอนท่าอะไร
เล่นไหลเล่นไหล
เล่นไหล่โอเค เอาเลยไหม
ฮะโอ้ไล่หลายชุดแล้วครับ
จัด จ่ายชุดละเอาสักชุดหนึ่งโชว์หน่อย
ครับ อ่าไหลข้างครับไหลข้าง
โอเค โอเค ท่าไหล่ข้าง ยังไงเอ่ย อ๋อ นี่ท่าไหล่ข้างนะ โอเค ข้างละ เจ็ดจุดห้า กิโลแล้วครับ นี่ หน้าตาอย่างโหด ขอดูหน้าตาเลยนะ โอ้ย โหดเกิน โอ้โห โอเค โอเค โอ้โห อื้อหือกี่ครั้งแล้วเนี่ย อือหือ โอเคครับ โอเค โอ้โห ไม่หยุดนะ ไม่บอก โอเค มีกระจกด้วยนะ โอ้โห อันดับแรกต้องวอร์มก่อนนะ วอร์มก่อน
วอร์มวอร์มอะไร
วอร์มร่างกายก่อน
กายอบอุ่นร่างกาย
ใช่
วอร์มแบบไหน
ลดการบาดเจ็บ
อ่า
ต้องเคลื่อนที่ไหม
เอา
ไม่ต้องอ่ะ
วอร์ม วอร์มร่างกาย
อ๋อ วอร์มร่างกายก่อนนะ โอ้ ต้องวอร์มร่างกายก่อนเหรอ
อ่า
แล้วถ้าเกิดเล่นเสร็จอ่ะ
เส้นเล่นเสร็จก็ต้องยืดกล้ามเนื้ออีกวอร์มอีกยืดเขาเรียกว่ายืดกล้ามเนื้อ
ต้องยืดอีกอ๋อ จะได้ไม่เจ็บใช่ไหม
ถูกต้องวอร์ม
อันนี้เล่นเล่นยังไงได้ทุกวันหรือว่าไง
อ่าเล่นวันละส่วนครับ
วันละส่วน อ๋อ เดี๋ยวเล่นทุกวัน
อ่าวันละส่วน
อ๋อ โอเค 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 เดี๋ยวผมจะ อันดับแรกต้อง ยืดเส้นก่อน ยืดเส้นก่อนนะ ยืดเส้น พื้นฐานของการ เล่นเวท เอ ครับก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนเพราะว่า มันค่ำแล้ว ฝนตกด้วยต้องไปละหมาดอีกต่างหากก่อเหงื่อโซกโอเคค่อยเจอกัน วันพรุ่งนี้นะครับ ไปแล้ว โอเคอุ้ยมืดตึ๊ดๆเลย